สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารกันนะครับ เงียบเดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกัน นะครับขั้นแรกเปิดแก๊สก่อน นะครับนี่ครับเปิดแก๊สแล้ว เดี๋ยว ว้า โอเคครับทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราทำอาหารกันต่อ นะครับ อุ้ยหล่นมือหล่นมือ เดี๋ยวนั้นจะหล่นมือ ผมทำนายถูกไหมครับ นี่มันหล่นมือจริง ด้วยนะครับนี่ มา นะครับ เรียบร้อย ไอ้ว้า วันนี้นะครับเราจะมาทำผัดกะเพรา แอปเปิ้ลกันนะ ก็น่าจะอร่อย เดี๋ยวไปเอาลูกอื่นมาก่อนนะครับเดี๋ยววางลงพื้นตรงนี้แหละ ไม่มีเชื้อโรคแน่นอน โอ้ทุกคนกลับมาแล้วโดเรมอนเอาของพิเศษมาให้แล้วนะครับ อย่างแรกนะครับเราก็ ใส่อะไรดีนะ ขั้นแรกใส่น้ำมันครับ แล้วก็ใส่ผงชูรส มันควรจะสลับกันไม่ใช่เหรอ จากนั้นครับให้เราเนี่ยใส่ พริกลงไป นะครับจากนั้นก็ใส่แอปเปิ้ลลงไป นะครับจากนั้นก็ มาผัดกันเลย เลยนะไว้หนึ่ง โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาทำข้าวกันนะ ครับเมนูน่าจะอร่อย ข้าวผัดกะเพราแอปเปิ้ลนะฮะ นี่นะเดี๋ยวผมโชว์ skill ให้ดู3 2นี่ครับมันกำลังลงมาใช่ไหม เฮ้ย ชิง เฮ้ยเวลาไปเก็บแล้ว โอเคระหว่างนี้เราก็ทำข้าวก่อนนะฮะ ข้าวผัดกะเพราแอปเปิ้ล ข้าวผัดกะเพราแอปเปิ้ลนะฮะ เฮ้ย ข้าวผัดกะเพราแอปเปิ้ลน่าจะอร่อยนะครับ นี่ทุกคนนะครับเสร็จแล้วนะปิดแก๊สเลย ปิดแก๊สเสร็จแล้ว เรามาวางกระทะตรงนี้ โอเคทุกคนเราเอาข้าวนี้ไปเสิร์ฟกันเลยไปเสิร์ฟในจานนะครับ เอาไปกิน เอ้ย โอ้นี่อาหารรสหรูเนี่ย น่าอร่อยจัง ว้าว้า เผ็ดมากเลยเผ็ดมากเลย เผ็ดมากเผ็ดมาก กินต่อ ขอบคุณที่แถมหมวกให้ด้วยนะครับไปแล้ว เห็นไหมครับครัว คุณต๋อยอร่อยแน่นอน นะครับ นี่เราต้องนอนรอลูกค้ามาใหม่ เออ เนี่ยเอาแช่เท้าก็ ให้ลูกค้ากินเท้า